สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ นาตาลีพาคุณผู้ชมนะคะ มารับชมบรรยากาศนะคะ การเลือกตั้งประธานาธิบดีอิหร่านท่านใหม่นะคะ ในวันนี้นะคะที่สถานทูตอิหร่านประจำกรุงเทพนะคะ ก็ทางสถานทูตนะคะจะเปิดให้ประชาชนชาวอิหร่านนะคะ ได้เข้ามา เลือกตั้งประธานาธิบดีโดยนี่เป็นสถานที่ลงคะแนนนะคะ เชิญรับชมบรรยากาศค่ะ
การเลือกตั้งประธานาธิบดีในอิหร่านจัดให้มีขึ้นในวันที่ 28 มิถุนายน 2567 โดยสถานทูตอิหร่านประจำประเทศไทยทำหน้าที่เป็นหน่วยเลือกตั้งสำหรับชาวอิหร่านในประเทศไทย
These are candidates in Iran's presidential elections. Mr. Pezeshkian, Mr. Pourmohammadi, Mr. Jalili, and Mr. Ghalibaf. Four candidates in the elections.
ย้อนเวลากลับไปเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม ปี 2567 นายโมเซน มันซูรี รองประธานาธิบดีอิหร่าน ยืนยันรายงานว่าประธานาธิบดีไรซีและเจ้าหน้าที่ระดับสูง คนอื่นๆ ได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตก มีผู้เสียชีวิตประมาณ 8 คนจากอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ของประธานาธิบดีอิหร่านตกที่ชายแดนอาเซอร์ไบจาน ทัสนิมรายงานว่ารัฐบาลอิหร่านได้เรียกประชุมฉุกเฉิน ต่อมาผู้นำโลก พากันแสดงความเสียใจต่อการเสียชีวิตของประธานาธิบดีไรซี ที่หลั่งไหลเข้ามา และในวันนี้ประเทศอิหร่านได้จัดให้มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีคนใหม่อีกครั้ง โดยการเลือกตั้งประธานาธิบดีอิหร่านจัดให้มีขึ้นในวันที่ 28 มิถุนายน 2567 โดยสถานทูตอิหร่านทำหน้าที่เป็นหน่วยเลือกตั้งสำหรับชาวอิหร่านในประเทศไทย โลกกำลังจับตาดูว่าใครจะมาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีอิหร่านคนต่อไป คาดว่าผลการนับคะแนนจะทราบแน่ชัดในค่ำนี้ จากนั้นรอประกาศอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลอิหร่านอีกครั้ง รายละเอียดเพิ่มเติมจะนำมารายงานให้ทราบต่อไป และนี่เป็นบรรยากาศการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดีอิหร่าน ณ สถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอิสลามอิหร่าน ประจำราชอาณาจักรไทย เมื่อเวลา 17 นาฬิกา ตามเวลาของประเทศไทย ในวันที่ 28 มิถุนายน 2567 นายเนสเรดิน เฮดารี เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอิสลามอิหร่าน ประจำประเทศไทย ได้ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดีอิหร่านด้วย นาตาลี ศิษจริต ผู้สื่อข่าว EBC World News และ Talk Leader Asia รายงาน